สวัสดีค่ะ ฉันชื่อห่วง เป็น brand ambassador ของแบรนด์ Create ประเทศเวียดนาม และเป็นเจ้าของสถาบันสอนทำผมห่วงดังที่มีชื่อเสียงในประเทศเวียดนาม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ hairstylist คนไทยกว่า สองร้อย ท่านที่ให้ความสนใจผลิตภัณฑ์ ATS Silky Intense Perm ผลิตภัณฑ์ยืดผมดัดผมดิจิตอลเกรดพรีเมียมจากประเทศเกาหลีที่จะมาเขย่าวงการยืดผมดัดผมดิจิตอลในประเทศไทยอีกครั้งหลังจากที่ atsmax ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมมาแล้ว atssilky สามารถยืดผมดัดผมแห้งเสียได้ดีกว่าเดิม และยังทำงานไวขึ้นกว่า atsmax เส้นผมไม่ช้ำเกล็ดผมไม่เสียหาย สามารถทำได้บ่อยครั้งตามต้องการช่วยทำให้ hairstylist อย่างพวกเราทำงานง่ายขึ้นและไวขึ้นสามารถต้อนรับลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น ถ้าอยากรู้ข้อแตกต่างระหว่าง atsmax ที่ขบวนการทำงานก็ดีอยู่แล้วกับ atssilky ว่าจะแตกต่างกันมากน้อยเพียงใด พร้อมกับจะเลือกใช้ยังไงกับสภาพผมเช่นไรควรใช้ Max หรือ Silky ดี หรือจะนำมาประยุกต์ผสมกันระหว่าง Max กับ Silky ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นไปอีกให้เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง แล้วเจอกันที่งาน ATS Silky Class ที่ CDC ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ สนใจเข้าร่วมและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด ห้า แปด แปด สี่ สี่ แปด หรือ ไลน์ ไอ ดี at amitybeautysupply แล้วเจอกันนะคะกับพวกเรา ห่วงดังทีม